ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งครบรสเลยไม่ว่าจะเป็นความ feel good ความครอบครัว แล้วก็อะไรต่างๆ ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง Be My Superstar ครับ
ครับฝากด้วยครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีมากๆเลย ผมรู้สึกว่าแบบมีสมาธิ รู้สึกว่าแบบตั้งใจกับสิ่งที่ได้บวงสรวงวันนี้ครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกเหมือนอาจารย์เลยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ เรียกว่าใกล้เปิดกล้องขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็ พร้อมไหมคุณ
พร้อมครับ ก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าปันเนี่ยเป็นเด็กฝึกเขาเรียกว่าเป็นเด็กนักศึกษาปี 4 ที่แอบรักพระเอกคนหนึ่งมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งเขามีโอกาสได้เข้าไปฝึกงานในกองถ่ายที่พระเอกคนเนี้ยเขาแสดงนำ ก็เขาเรียกว่าผมจะบอกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง feel good มากกว่า ก็มีเรื่องครอบครัวนิดๆมีกันแบบ เขาเรียกว่า
เรียกว่าครบดีกว่ามีทุกอย่าง
ครบ ครบใช่
ครับผม อย่างเมื่อกี้อ่ะคุณเป็นใครนะ
ครับผมรับบทเป็นปันครับผม
ครับผมรับบทเป็นอาชีครับ อันนี้ต้อง เอาฝั่งเริ่มทางซ้าย
รับบทเป็นเสือครับ เพื่อนของปันครับ
รับบทเป็นไปครับ เป็นน้องชายของปัน
รับบทเป็นซูกัสครับ เพื่อนของปัน
รับบทเป็นวอร่าค่ะ
รับบทเป็นเควินครับผม
รับบทเป็นแบงค์ครับ
ครับโจนะครับ รับบทเป็นหมอนิ่งครับน้ำนิ่งครับ
ครับผมบอสตันสุภเดชรับบทเป็นมิ่งเมืองนะครับผม
ครับผมก๊กครับ รับบทเป็นเดี่ยวครับ
ครับผมวายโยนะครับ รับบทเป็นไตเติ้ลครับ
มันเป็นละครวายเรื่องแรกของพี่ และเป็นละครวายเรื่องแรกของพี่หลุย Quality Plus ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่และแปลกและไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเหมือน
ยังไงแตกต่างยังไงพี่ไก่
ต่างจากทุกอย่างค่ะ เราไม่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เราไปถ่ายเมืองนอกด้วย เป็นวายเรื่องแรกของประเทศไทยที่เราบุกไกล นี่
ขนาดนี้พี่ไก่
อะ ให้ใครเหมือนได้ยังไงล่ะคะ จะทำวายทั้งทีต้องไม่ให้ใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ให้เขาตามเราไม่ทัน
พี่หลุ
พี่หลุย
พี่หลุย
ก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกเหมือนกันนะครับ ที่ว่าพี่ไก่เองมาเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสร้างให้กับเรานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นครบองค์ประกอบเลยทีเดียวทั้งผู้กำกับน้องเดวิดนะครับผมที่ฝากผลงานหลาย ๆ เรื่องไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะผมคิดว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ซีรีส์วายในต่างประเทศครับ
พี่หลุยทำไมเลือกพี่เดวิดเป็นผู้กำกับเรื่องนี้
จากผลงานเรื่องก่อนๆนะฮะเดวิดอะทำ ภาพอะไรต่างๆ ออกมาสวยมากนะครับ และที่สำคัญน่ะเรื่องนี้ซีนต่างๆ ที่เราถ่ายในต่างประเทศน่ะผมบอกว่า ไม่ลืมแน่นอนครับ อีก 10 ปีก็ไม่ลืมครับ
สร้างซีนจำเลยเหรอฮะ
ใช่ครับแน่นอนครับ
มีไปประเทศไหนกันบ้างคะ
ไม่บอก เรายังไม่ spoil ค่ะ
ต้อง ให้สัมภาษณ์กับทางผู้กำกับนะฮะ
กดดันขนาดไหนครับ
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณพี่ไก่กับพี่หลุยนะครับที่ไว้ใจให้มาทำเรื่องนี้ถามว่ากดดันมากไหมครับ ตอนแรกก็กดดันแต่ว่าพอเราได้มาเวิร์กช็อปมาเจอน้องๆมาอ่านบทด้วยกัน ก็ คลายความกดดันไปได้เยอะครับ น้องๆทุกคนทีมงานตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับผม
อย่างที่พี่ไก่บอกคือมันเป็นวายที่ไม่เหมือนคนอื่นเราตั้งใจนำเสนอในวายในแง่ใหม่
ก็ในแง่ใหม่ยังไงบ้างผมอยากให้ฝากติดตามกันนะครับ ก็จริงๆเราจะได้เห็นความรักที่มันเป็นความรักรูปแบบที่เป็นความรักปกติที่สวยงามของ คนคู่หนึ่งครับ แต่ไม่ได้มีคู่เดียวมีหลายคู่ครับ
รับรองว่าครบรส
ครบรสแน่นอนครับ